หนึ่งสองนะครับ อัลสตอมหมายเลขอะไรครับวันนี้ โอ้สีใหม่ด้วยแจ่มโคตร สี่หนึ่งห้าศูนย์ครับผมโอ้โหสีใหม่เลย สีแจ่มมาก สีโคตรแจ่มบอกเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงเพื่อนำสิ่งของสัมภาระนำลงจากขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชั้นหนึ่งเป็นขบวนรถเที่ยวที่ลงขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารที่ผู้โดยสารที่ว่าได้โปรดนำสิ่งของสัมภาระนำขึ้นจากบนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่ออกจากสถานีชุมแสงเวลา สิบสองนาฬิกาสามนาทีค่ะ
จอดแป๊บเดียวนะครับ โอเค ระหว่างที่รอหนึ่งหนึ่งสองออกนะครับ ขอชี้แจงเพิ่มเติมว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ หนึ่งศูนย์สองกับแปดก็งดเดินนะครับแต่สี่ศูนย์แปด นะครับจะงดเดินช่วงนครลำปางถึงเด่นชัยนะครับ ส่วนขบวนเจ็ดนะครับโดยพิเศษที่เจ็ดจะงดเดินตั้งแต่ศิลาอาสน์ถึงเชียงใหม่นะฮะ อ่า นี่เป็นข่าวเพิ่มเติมนะครับนะในเว็บเขาบอกมาอย่างนี้ นะครับลองไปกดดูได้เลยนะครับ หนึ่งศูนย์สองกับแปดตัดทิ้งเพราะว่างดเดิน นะครับ โหสี่หนึ่งห้าศูนย์สีสดใหม่เลยอัลสตอม ตอนนี้ก็มีอัลสตอมสี่หนึ่งหนึ่งห้าเหมือนกัน สี่หนึ่งสองหนึ่งนะครับที่สีใหม่ วันนี้ดูว้าวุ่นมากนะครับ ก็วันนี้หนึ่งศูนย์สองกับแปดงดเดินนะครับทำให้ตอนช่วงเย็นเนี่ยนะครับชุมแสงเนี่ยจะมีรถโดยสารจอดอยู่แค่สองขบวนเท่านั้นคือรถท้องถิ่นสี่ศูนย์สองพิษณุโลกลพบุรีกับรถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลกนะครับ หนึ่งศูนย์สองกับแปดงดเดินนะครับ คือตอน ช่วงเย็นเนี่ยจะมีอยู่สี่ขบวนคือหนึ่งศูนย์สองจอดชุมแสงสี่ศูนย์สองจอดชุมแสง ด่วนพิเศษที่แปดผ่านนะครับไม่จอดและสองศูนย์หนึ่งก็จอดชุมแสงสี่ขบวนด้วยกันในช่วงเย็น นะครับแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับหนึ่งศูนย์สองกับแปดงดเดินรถก็เลยเหลือแค่สี่ศูนย์สองกับสองศูนย์หนึ่งที่จอดชุมแสงในช่วงเย็นของวันนี้ นะครับก็คืองดหนึ่งวันเต็มๆนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะครับแต่นี่เป็นข่าวล่าสุด นะครับขบวนเจ็ดเนี่ยพอไปถึงศิลาอาสน์ปั๊บจะหยุดทันทีนะครับไม่ไปต่อเชียงใหม่นะนะครับคืองดเดินตั้งแต่ศิลาอาสน์ถึงเชียงใหม่นะครับส่วนสี่ศูนย์แปดเนี่ยนะครับงดเดินตั้งแต่นครลำปางถึงเด่นชัยนะครับ จอดแป๊บเดียวนะฮะ มาถึงตอนห้าโมงห้าสิบเจ็ดออกเที่ยงสามก็ออกตามเวลา นะครับ วันนี้หนูว้าวุ่นมากนะครับ รางมันกัดรางด้วยอ่ะนะครับน้ำมันไหลตรงรางด้วย นะฮะ โอเคตอนนี้เที่ยงสองแล้วนะครับออกได้หนึ่งหนึ่งสอง โอเคตอนนี้ไฟเขียวแล้วนะฮะออกได้ ออกแล้วนะครับ
จากสถานีจอปอยที่
ทำขบวนโดยอัลสตอมสีสดใหม่นะฮะซี
ต้นขบวนที่หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งห้าศูนย์ อ่า
ขออภัยค่ะเป็นขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นน้ำเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
โห
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
ออกไปแล้วนะฮะ
ทับกิ่งปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ไปยังสวยงามฮะหนึ่งสอง